20,000 เมตรถ่านอีก10ก้อน กระสุนไม่จำกัด <laughs> ต่อจากครั้งก่อนนะครับนี่คือ EP 2ท่านผู้ชมแน่นอนว่าเสบียงพร้อมไปครับลุย 80,000 เมตรสู้บอสกลับไปดูกันได้นะครับว่าผมเนี่ยใช้คลาส แบบว่ารวยนะท่านผู้ชมว่ามันจะรวยแค่ไหนรวยมากตอนนี้ขอแบบ <laughs> กระสุนแบบ500 เมตรอะโอ้โหไม่แวะแล้วไม่แวะแล้วนะครับไม่รู้ว่าจะมีอะไรบ้างแต่ว่าเราจะไป 80,000 เมตร โอ้อะไรเนี่ยฮะ ล่วง <laughs> ล่วง <laughs> อย่ามาห้าวกับเราพอแล้วเมืองไม่เอาแล้วไม่อยากรวยขึ้นไปกว่านี้แล้วไม่รู้ว่าซื้ออะไรแล้วตอนนี้ครบหมดแล้วซื้ออย่างเดียวก็ซื้อถ่านอะ <laughs> ซื้อถ่านมาเยอะๆ 30,000 เมตรเรียบร้อย น้ำมันก็เกือบจะกินหมดนะ อ่ะเติมน้ำมัน3 4เอ๊ะ โอเคโอ้เติมเลยด้วยซื้อถ่านเพิ่มการ 10,000 เมตรเนี่ยใช้ถ่านแค่4ก้อนท่านผู้ชมถือว่าไม่เยอะนะครับไม่มีตังค์เลยครับท่านผู้ชมอ่ะเดี๋ยวผมว่าผมต้องฟาร์มสักเมืองนึงแล้วเน่เมืองอันใหญ่อันนี้แหละไปลุยหน่อยโอ้มืดซะด้วยแฮะ มา น่าจะได้อยู่นะครับ แต่มืดไปแฮะถ่ายทำไม่ได้ <laughs> เดี๋ยวคนดูมองไม่เห็นรอเช้าแล้วกันโอเค6 โมงแล้วเช้าสักทีรู้สึกว่าปืนที่ผมซื้อมาเนี่ยสีทองนี้แรงกว่านะ อันนี้ดูขายได้เอามาผมดูถูกซอมบี้ไม่ได้ครับท่านผู้ชมโอ้ดูเขายิงผมเกือบจะซีมองแล้วตอนนี้โอ้ซอมบี้เยอะมากซอมบี้เยอะมากโอ้โอ้ ไปเด็ดไปเด็ดไปเด็ดฮิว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 โอเคโอ้หลอดมันบั๊กท่านผู้ชมเนี่ยไม่มีหลอดฮิวนะแต่ว่าถ้ากดค้างก็ฮิวได้โอเค โอ้ยาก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 อู้ทองทองอู้คุ้มแล้วครับคุ้มแล้ว <laughs> คุ้มแล้วแค่นี้ก็คุ้มแล้วโอ้ไปเด็ดไปเด็ดโอ้โอ้ฐานโอ้โอ้คุ้มคุ้มคุ้มโอ้ โอ้โหโอ้ น้ำยาตางูใช้ โอ้วิ่งไวครับชอบอันนี้วิ่งไวดี แอบอะไรตรงนี้เอาน้ำยาตางูมาโอ้เยอะเลยครับเยอะเลยครับ โอ้ย เนี่ยโอ้ชอบหล่อยจริงๆเลยเรา อันนี้คือบอสใช่ไหมเนี่ยอ้าวบอสตายแล้ว <laughs> อะไรเนี่ยโอ้แก้วทองแก้วทองเอามา โอ้นี่คือรหัส โอ้รหัส <laughs> รหัสตู้เซฟไป เปิดตู้เซฟหน่อยนี่ไง ตู้เซฟอยู่นี่ แอบอะไรอยู่โอ้นี่ อันนี้โอ้ดาบโอ้โหโอ้โอ้ของ <laughs> เพียบของเพียบเกินไป2เย่โอ้ โอ้รวยรวย โอ้รวยมากรวยมากโอ้โอ้โอ้ โอ้ความรวยอ่ะดูซิว่าอะไรใช้งานไม่ได้บ้างอันนี้พวกฐานนี่เอาไงดีเนี่ยเอาของรวยๆไปก่อนดีกว่า เดี๋ยวค่อยว่ากัน <laughs> เอาของรวยๆก่อน แล้วก็ แล้วก็ถ่านไปสักก้อนหนึ่งเอาทองนี้ดีกว่าเอาไปขายต่อโหนี่ทองทั้ง10อันเลยผู้ชมดูซิว่าทอง10อันจะได้สักกี่บาท โอ้โหยังจะมาอีกโอ้โห มาเอามาเผาเลย หุย อะไรอ่ะ What <laughs> อะไรมายิงปุ๊บปุ๊บตายเลยอ่ะ เอ้ยอะไรเนี่ย คือคาร์บอยเหรอแล้วผมจะรอดจากเขายังไงอะ เอา เฮ้ยผมถึงไอ้นี่ก่อนสิมา เอา โอเกม <laughs> บังคับเสีย Robux นี่ว่าโอ้ ตายหมดเลย อะไรเนี่ยฮะ อะไรอยู่ไหนเอ้าบังอีกบังอีกยิง ยิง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  อะไรอะเอาอะไรอะเอา โอ้ <laughs> มันจะไม่มองเห็นได้ยังไงขับไอ้นี้อยู่ก็ยิงผมตายคานี้ได้เลยเหรอโอ้ยแกก็โกงเกินมากระสุนมามีอยู่5 เมก1 2โอ้โหอะไรเนี่ยเอายังอีก ยังอีกยัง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 3 4โอเคโอเค อ้าวแล้วอ้าวมันต้องมีชุดเกราะด้วยใช่ไหมผมต้องหาชุดเกราะด้วยใช่ไหมอ่ะไปจะเช้าแล้วจะเช้าแล้วครับจะเช้าแล้วครับ ระเบิดทีนึงก็ตายไม่หมดด้วยนะซอมบี้ก็มาเรื่อยๆโอ้โหของกระจัดกระจาย ปืนอยู่ไหนหมดเนี่ยกระสุนมืดเกินกลางคืนก็มืดเกินโอ้ยมาเอาโอ้ย <laughs> เอาไปเผาให้หมดเลยเอาไปเป็นเชื้อเพลิง เป็นเชื้อเพลิงไปแกโอ้โหใครจะหลบได้ล่ะเมื่อกี้ ขับแบบเร็วมากเลยนะก็ยิงทีเดียวเราตายได้เลยอ่ะงงมากๆของที่อุตส่าห์สะสมมา กระจุยกระจายไปหมด ครบไหมเนี่ยถ้าไม่ครบนี่เคืองมากนะกระสุนแล้วล่ะเนี่ยกระสุนทำไมเหลือแค่นี้โอเคของยังครบ10ชิ้นเอาไว้ขายแต่ว่ากระสุนคือหายหมดเลยนะโอ้โห <laughs> กระสุนแบบ5 400 500นัดนี่คือหายหมดเลยเอาอีกแล้วไอ้พวกคาร์บอย อย่านะ นั่นไง มาสิ มาสิพวกคาร์บอยต้องสู้นะไม่งั้นเขายิงเราตาย <laughs> ถึงจะขับเร็วก็เถอะอย่างน้อยเราก็ไปฟาร์มมาเงินก็คือแบบ10ชิ้นเลยอะเราดูดิว่าได้กี่บาทแล้วก็เดี๋ยวเราจะไปซื้อกระสุนใหม่ โอ้โอ้ <laughs> โอ้ก็คุ้มอยู่ อ้าวของเราไม่ครบนี่อันนี้คือใครเนี่ย <laughs> ไม่เป็นไรไม่เป็นไรได้9ชิ้น ตังมา200 200 300อ่ะ300กว่าบาทโอเคซื้อกระสุนโอ้นี่เกาะเหรอ โอ้เกาะเอามา <laughs> ต้องการพอดีเลย โอ้ กด E กด E กด E เพื่อใส่ เป็นไงตอนนี้ตังค์ไม่พออีกโอ้โหจะเอาสองข้าง มันได้ข้างซ้ายข้างขวาใช่ไหมเนี่ยอ๋อมีนี่ มีเงินอยู่ข้างบนนี้อันนึง <laughs> ดีนะที่ยังไม่หล่น โอเค ไว้ขายเอาชุดเกราะมา2อัน เราจะได้อืดๆขึ้นครับอ๋อเป็นงี้นี่เองโอเคเดี๋ยวไปฟาร์มเงินเพิ่มต่อย อ๋อนั่น50 บาท <laughs> ไอ้นั่นมันเงินเราไม่ใช่เหรอ โอ้ย เกม <laughs> โอ้โหก็ว่าอยู่ทำไมเงินมันได้น้อยๆโอ้ได้มาประมาณเท่าไหร่อ่ะ800กว่าบาทเลยนะ <laughs> อ่ะกลางคืนค้างคืนก่อนกระสุนอ่ะเดี๋ยวมันซื้อชุดเกราะก่อนโอ้เอาอีกข้างหนึ่งเอาอีกข้างหนึ่งมา เอามาเลยเอามาเลยขอบคุณครับ โอเคถ้าเราซื้ออุ๊ยฟ้าผ่าอย่าออกจากบ้านนะผู้ชมเราเป็นสายนี้เรา เอานี่เนี่ยใส่ไม่ได้แล้วอันนี้ผมทดลองเฉยว่ามันซื้อ2อันได้ไหมโอเคไม่ได้ละเปลืองตามนิดหน่อยไม่เป็นไรทดลองเราออกจากบ้านไม่ได้นะผู้ชมเพราะว่าฟ้าผ่า ซึ่งเราเป็นคลาสรวยจะโดนฟ้าผ่า1,000,000%เพ <laughs> ราะฉะนั้นอย่าเลยแม่เช้าแล้วรอบนี้ไม่มีถ่านขายนี่ใช่ไหมเพิ่งสังเกตโอเคไม่เป็นไรเรามีพวกที่มาทำร้ายเราอยู่ 2-3 คนอ้าว เหลือแค่นี้แล้วเหรอไม่เป็นไรคนหนึ่งก็ได้ น่าจะไหวอยู่ไปครับลุยต่อมาอีกหมู่บ้านหนึ่งเก็บเงินหน่อยแล้วกันโอ้หมู่บ้านนี้ไม่ใหญ่ครับแต่ว่ามีคน drop ตู้เซฟอยู่นะนี่ โอ้ขอบคุณครับ <laughs> ได้เวลารวยหานี่อันนี้คือแบงค์โอ้ รวยง่ายเลยครับอันนี้หมู่บ้านไม่ใหญ่เช็คง่ายๆ อ่ะผมเอาซอมบี้ไปอันนี้ก่อนดีกว่าเอาซอมบี้เก็บอันนี้มาด้วยเก็บอันนี้มาด้วยเอาโน้ตมาด้วยเดี๋ยวผมโทรมาหาเอาซอมบี้ไปเติมเชื้อเพลิงโน้ตคือ12523อ่ะซอมบี้แก ทำร้ายเรานักมาเป็นเชื้อเพลิงดีกว่า <laughs> เรียบร้อยโอ้โหเกือบเต็ม3เนี่ยได้ครับดูสิ โอ้มีไม่เยอะครับอันนี้แต่ว่าก็ได้อยู่ โอเคโอ้มีเงินขอบคุณครับผมครับเรียบร้อยมีน้ำยาตางูวิ่งไวๆหน่อย โอ้มีอีกเซฟนึงเหรอ1 2 3ไม่ได้ครับอันนี้แสดงว่าต้องหาคนใหม่โอ้โหมืดมากเลยอันนี้โอ้โหมืดสุดๆอ่ะรอเอาแล้วมีใครมาอยู่ข้างหน้านี่ยิงเลยเอาละมีคนมีตู้เซฟอีกอันหนึ่งไหมเพราะว่าต้องการตู้เซฟอันนี้จังเลยอ๋อนี่ไงคนถือโน้ตโอ้ลอยไปไหน เอ๊ะ เดี๋ยว โอ้ มันท่าอะไรเนี่ยท่ากระโดดลอยขึ้นฟ้าแล้วก็ เอาซอมบี้มาตีเราเหรอเป็นท่าที่เท่เหมือนกันนะเนี่ย1 4 4 3 4 3 4โอเค โอ้ทองเพียบอันนี้โอ้ เอาละอะไรที่ราคาถูกกว่าทองบ้าง มาเช็คหน่อยมาเช็คหน่อยมีโอ้โหโอ้โหมีแต่ของรวยๆทั้งนั้น โอ้เอาทองเอาทองเอาทองก่อน1 2 3 4 5 6 7 8โอ้ผมว่าต้อง โอ้โหโอ้โหเนี่ยโอ้โหยังเหลืออีกนิดๆหน่อยๆ ตัวอะไรเหล่านั้น <laughs> ตัวอะไรนั้นโอเค 50,000 เมตรเรียบร้อยไปซื้อถ่านซื้อถ่านแต่ก่อนอื่นเอาไปขายก่อน1 2 3 4 5 6 7 8 9 10โอเคโอ้โหอันใหญ่ๆเพียบเลยนี้ ดูซิจาก50 บาทใช่ไหม เพิ่มเป็นเท่าไหร่อันนี้คือทองหมดเลยนะแล้วมีอันหนึ่ง5 บาทนี่คืออะไรเนี่ยน่าจะเป็นรูปปั้นแน่เลยรูปปั้นไม่ราคาถูกมากนะโอ้โห <laughs> 700จาก50 บาทนี่ถ้ารูปปั้นนั้นเป็นทองนะคือ750ก็แบบได้มาอีก700แบบฟรีๆแบบเยอะมากเอาตางูมา ผมชอบมันวิ่งไวดีมีชุดเกราะไหมพี่ผมต้องเก็บตังค์สักหน่อยแล้วกันซื้อชุดเกราะในอนาคต เนี่ยแวะหน่อยไม่มีก็เอาอันนี้มาแทนเจ็บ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 โอ้โหโอ้โหอร่อยมากอร่อยมาก ได้มาทั้งหมดอีก400 เมกโอเคกลับมาปกติแล้วเอาล่ะตอนนี้เช้าแล้วแล้วก็ผมมีถ่าน10 อันตรงนี้อีก5 อันนะผู้ชมอ่ะตอนนี้อยู่ 50,000 เมตรขับไปทีเดียวเลย 80,000 ดูซิ ว่านั่นมันน่าจะพอนี่เนี่ยอันนี้บังไว้ด้วย <laughs> การตกมีกระสุน500 เมกแล้วก็มีกระสุนของปืนนี้อีก470 กว่าเมก ไป800เลยนะครับไม่ต้องแวะแล้วเกาะไม่ต้องการแล้วนะน่าจะไหวอยู่นะครับอ่ะ ถ่านตกไปแล้วอันหนึ่งอะ แป๊บหนึ่งเบรกก่อนเลย <laughs> แป๊บหนึ่งไหวไหมเนี่ย โอ้ สวยแล้วไงอ๋อมันกด Z เนี่ยกด Z ตั้งไว้ได้นี่ โอเคไม่เป็นไรอันนี้คือผมเพิ่งรู้ว่ากด Z ได้ผมนึกว่ากด Z ได้แค่แบบ แค่กระสุนโถเล่นไม่เป็นจริงๆ <laughs> ไม่เป็นไรไม่เป็นไรอ่ะถ่านแบบนี้เอามาติดกับรถได้โอ้แบบนี้ก็ไม่ต้องเก็บเลยครับ ติดกับรถได้หมดโอเคสวยไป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 สักหน่อยสักหน่อยสักหน่อยมันคืออะไรนะ snake oil กินเพื่อความไว โอเค What Constitution คืออะไรโอ้มีซามูไรด้วยอันนี้ โอ้มีปืนมีปืนครับมีปืนซอมบี้ <laughs> ซอมบี้ถือปืนซอมบี้ใช้ปืนเป็นโอ้โหมาออกมาออกมาอยู่ไหน มาเลยมาเลยมาเลยอ๋อมัน มาเสกออกมาเรื่อยๆท่านผู้ชมมันเสกออกมาเรื่อยๆโอ้ แล้วคือยังไงอะผมต้องทำไงเอ่ย อือ อ๋อตรง อือ เขาจะเสกออกมาเรื่อยๆ เรื่องตรงกลางมีอะไรสำคัญอ่ะ มีเนี้ย <laughs> มันสำคัญตรงไหนเนี่ย เทระแก๊ป ไม่เข้าใจ อือเอาละผมโดนล่อซื้อมาอย่างนี้สวยแล้วไงท่านผู้ชม สวยแล้วครับสวยแล้วครับ โอเค รีบออกไป ไม่คุ้ม แต่แล้วไงผมขอแวะหน่อย หมดแล้วเหรอ อ้าว โอ้เป็นทหาร ซอมบี้รอเราอยู่ มาหน่อยมาหน่อยมาหน่อยอันนี้คือประตูอ๋อประตูอะไรเนี่ยไปหน่อยสิ โห มีแบบ มีคุณสมบัติอะไรเพียบเลย อันนี้คือโอ้มีปืน <laughs> เป็นคลังปืน แต่ว่าเรามีหมดแล้วนะสิเรามีหมดทุกอย่างแล้วอ่ะอันนี้สีทองแรงกว่าด้วย อะไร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 พวกแก อ๋อไอพวกไอ้นี่ที่มันทำเราตายพวกม้าเนี่ย นี่ไง ไอซอมบี้ขี่ม้า มาลองอันนี้กันหน่อยท่านผู้ชมยิงยิงกดอีอ๋อ อ๋อ อ๋อมันเป็นม้าของไอ้นี้เลย ตูม <laughs> โอ้โอ้โอ้ใช้ได้ใช้ได้ ผมสามารถเอานี้ ไปด้วยไม่ได้หรอโธ่ อือฮึอือฮึ อือฮึอือฮึ อือฮึโอ้เจ็บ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 ผมโดนล่อซื้อผมต้องรีบขึ้นรถไฟเพราะมันจะมืดแล้ว โอ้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 ยิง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  โอ้โอ้เป็นเน็ตเป็นเน็ตเป็นเน็ตโอ้ฮิวก่อนฮิวก่อนโอเคหลอดขึ้นมาเมื่อกี้บั๊กอยู่โอ้นั่นนึกว่าเอากลับบ้านไปเล่นได้ <laughs> เล่นไม่ได้โอ้โหเรียกได้ว่าเข้ากองกับดักครับแต่ว่ายังรอดมาอยู่โอ้ยเปลืองกระสุนจริงเลยเปลืองเวลาด้วยไม่ได้อะไรกลับมาเลยสักอย่างน่าจะเอาซอมบี้กลับมาด้วยนะเมื่อกี้โถ 60,000 เมตรเรียบร้อยครับอ่ะไปต่อไม่แวะไม่แวะนะครับ 67,000 เมตรจากเต็มถังหมดหลอดแล้วครับขับได้ประมาณ10,000 กว่าเมตรนะ 17,000 กว่าเมตรนะครับ อ่ะลองดูกี่ก้อนเต็มอุ้ยโอ้โห ลอยมาเลยหรือไงโอ้โห3 4 อันก็เต็มแล้วใช่ไหมเนี่ยฟูแล้วอ่ะ เอาอีกแล้วเอาอีกแล้วไอ้คาร์บอยนี่แหละที่ทำผมตายมานี่ ล่วง ล่วง เอาอีกแล้วคาร์บอยคาร์บอยคาร์บอย ล่วงล่วงล่วงสองนี่ไง แม่นมากอย่ามาห้าวกับเรารอบก่อนแค่อ่อนให้โอเค ถึง 80,000 เมตรข้างหน้ามีซอมบี้หรือเปล่านะ แล้วก็น้ำมันก็คือยังเหลือๆโอเคแป๊บนึงนะ โอ้ผมขับไปให้สุดก่อนผมขับไปให้สุดก่อน ผมขับไปให้สุดก่อน โอเคโอเคโอเคแล้วเดี๋ยวผมรีบลงผมต้องกดอันนี้ครับผมจำได้โอเคมาลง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  กลับบัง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  ยิงยิงตัวแรก1 2 3 4 5โอเค6 7โอเค กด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  ต้องรออีกใช่ไหมต้องรออีกใช่ไหมต้องรออีก3นาที <laughs> ต้องรออีก3นาทียิงโอเคแป๊บนึงผมขออนุญาตเอาจริงก่อนขออนุญาตจริงก่อนโอ้ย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  ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ท่านผู้ชมประมาทไม่ได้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 นะครับ เบนเน็ตเบนเน็ต โอ้มืดอีกแล้วมืดแล้วโอ้ล่วงล่วงล่วงหมดล่วงหมดโอ้โหเขาไม่อยากให้เรากลับบ้านเลยท่านผู้ชมพอผมเพิ่งสังเกตไอ้พวกนี้เขาเป็นคาวบอยที่แบบไม่ใช่ซอมบี้ด้วยท่านผู้ชม โอ้โหแล้วทำไมเขาไม่ให้เรา โอ้โอ้ bandage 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 โอ้ ไม่ได้ bandage เลยครับผู้ชม ไม่ได้ฮิวเลยเขาซอมบี้เนี่ย โอ้ซอมบี้ยากกว่าเพื่อนเลย <laughs> ยากกว่าคนอื่นอีก ไม่ได้เบรกครับท่านผู้ชมไม่ได้เบรกไม่ได้เบรกไม่ได้เบรก ไม่ได้เบรกนะไม่ได้เบรก ไม่ได้เบรกไม่ได้เบรกเลย โอ้โอ้ไม่ได้เบรกเพราะซอมบี้ล้วนๆเลย เนี่ยซอมบี้มาจากข้างบนเนี่ยโอ้ตีทีเดียวผมตายแล้วครับ ตีทีเดียวผมตายแล้วครับ อย่าอย่าอย่า อย่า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 อ๋อ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรฮิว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  ฮิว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  อ่ะฮะตูมมา ต้องรีบต้องรีบเก็บปืนต้องรีบเก็บปืน ปืนก่อนอย่างแรกปืนก่อนอย่างแรกแล้วก็รีบวิ่งรีบวิ่งรีบไปข้างล่างได้ไหม ไปข้างล่างได้ไหมแกอย่าตามมาสิ อย่าตามมาสิ เอ้ย โอ้โห แป๊บนึงผมรอผมจะใช้วีให้คุ้ม คือมันไอ้นายอำเภอไม่น่ากลัวซอมบี้อะเยอะมาก <laughs> ซอมบี้เยอะมาก อ่ะ Robux ไม่ยั้งมือ ยื้อยื้อ ยื้อไปเรื่อยๆโอเคอ่ะชุบชีวิตต่อ ไม่ยอมไม่ยอมผมไม่ยอมผมไม่ยอมผมลงไปด้านล่างดีกว่า นี่ผมไปด้านล่างนี้ โอเคซอมบี้แกอย่าตามมาสิ หายไปหมด โอ้ ประมาทไม่ได้เลยครับ <laughs> โอ้โหเฮ้ย เฮ้ยใครอะ ใครมาอีก5 วิสุดท้าย4 3 2 1คุณชนะแล้ว Robux ทั้งนั้น <laughs> เอาเป็นว่าเดี๋ยวคลิปหน้าผมจะหาคลาสที่ผมจะไม่เสีย Robux สัก Robux ให้ได้นะคลิปนี้ประมาณนี้ครับสนุกมากเลยเดี๋ยวเรา